สิ้นสุดการรอคอย DSI เก่งมาก บาดแผลที่ขาน้องแตงโมแท้จริงแล้วน้องแตงโมถูกแทงที่ขาในห้องน้ำแห่งหนึ่ง ถึงว่าคนตกน้ำจะมีบาดแผลแบบนี้ได้อย่างไร ขนาดเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการดูบาดแผลก็ดูออก ว่าแผลที่ขาน้องแตงโมถูกของมีคมแทงหรือใช้ของมีคมกรีด ซึ่งคุณทายที่เป็นคนเอาศพน้องขึ้นจากน้ำยืนยันว่า ที่เห็นบาดแผลครั้งแรกของน้องไม่ใช่เกิดจากใบพัดเรือแน่นอน เราทั้งประเทศเชื่อคุณไทยว่ามันคือความจริง ความจริงเริ่มมาเยือนแล้วขอให้ทุกท่านที่ช่วยคดีน้องแตงโมจงปลอดภัยจากหมู่มารร้ายทั้งปวง เดาว่าน่าจะเป็นแผลถูกแทงที่ข้อพับขาขวาจนไขมันทะลักออกมา จุดที่พนักงานตรวจสอบไม่ระบุรายละเอียดของแผลเพราะท่านกลัวถูกสาวไปสู่การฆาตกรรมแผลมันชัดเจนว่าถูกทำร้ายยอ ตำรวจที่ทำคดีหวยเอื้อประโยชน์ให้คนทำร้ายพ้นผิดไม่สมควรอยู่รับใช้ประชาชนอีกต่อไป สมควรโดนฟ้องทั้งหมดแม้บางคนจะเกษียณไปแล้วการทำงานก็ไม่เหมือน DSI DSI เขาลงพื้นที่จริงเชื่อดิต้องเจออะไรมากกว่านี้อีก ประเทศไทยมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเงินเป็นใหญ่เงินทำได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งเปลี่ยนจากผิดให้ถูกได้ทำไปทำมาตำรวจน่ากลัวจะเท่าๆผู้ร้ายแล้วไม่มีความละอายเลย คนเราโลภก็ไม่รู้ว่าตัวเองโลภถึงเงินเดือนจะน้อยตำรวจก็อยู่ได้แต่ต้องจัดสรรการใช้เงินให้ดี แต่เลือกที่จะทำผิดเพราะมันง่ายทำชั่วทำง่ายทำดีทำยากแต่จำเป็นต้องทำไม่เช่นนั้นความชั่วจะเข้ามาแทนที่ความชั่วส่งผลกรรมทั้งภพนี้และภพหน้า ทีมสืบสวน DSI และทีมงานบ้านพระอาทิตย์ได้ใช้เวลาหลายเดือนในการรวบรวมหลักฐานและตรวจสอบข้อมูลต่างๆ แม้จะเจอกับอุปสรรคมากมายแต่ความมุ่งมั่นและอดทนของพวกเขาทำให้สามารถเปิดเผยความจริงออกมาได้ในที่สุด ประชาชนทั่วประเทศต่างรอคอยความยุติธรรมและการปิดคดีที่เป็นธรรมสำหรับทีมสอบสวนแล้ว นี่ไม่ใช่เพียงแค่คดีหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมแต่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่อาจนำไปสู่การปฏิรูปกฎหมายเพื่อปิดช่องโหว่และทำให้ระบบยุติธรรมของไทยเข้มแข็งขึ้น ไม่เปิดโอกาสให้ผู้มีอิทธิพลสามารถใช้เงินซื้ออิสรภาพได้อีกต่อไป ตลอดเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานักสืบนักข่าว และนักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ต่างทำงานหนักอย่างไม่หยุดพัก การเปิดเผยหลักฐานที่พิสูจน์ว่าน้องแตงโมถูกแทงในห้องน้ำไม่ใช่เรื่องง่าย และต้องอาศัยความอดทนและความกล้าหาญเป็นอย่างมาก หากเป็นคนทั่วไปอาจยอมแพ้ไปแล้ว แต่สำหรับทีมนี้พวกเขาต่างชงใจจะไปให้สุดทางเพื่อให้คนผิดได้รับโทษอย่างสาสม การทำงานของตำรวจในคดีนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมีจุดน่าสงสัยหลายอย่าง จนทำให้ประชาชนตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพของระบบตำรวจไทย ให้มีตำรวจเอกชนเข้ามาแข่งขันกับตำรวจของรัฐ เพื่อดูว่าประชาชนจะให้ความไว้วางใจในหน่วยงานไหนมากกว่ากัน หลายคนกังวลว่าคดีนี้อาจเป็นอีกหนึ่งคดีที่ฆาตกรสามารถหลบหนีไปได้โดยไม่ต้องรับโทษ แต่หากสามารถจับตัวคนร้ายได้ประเด็นสำคัญต่อไปคือการพิจารณาคดีว่าคนร้ายจะถูกตัดสินโทษจำคุกกี่ปี และจะมีโอกาสได้รับโทษประหารชีวิตหรือไม่คดีนี้จึงเป็นตัวอย่างสำคัญ ซึ่งยังคงมีช่องโหว่มากมายที่ทำให้คนผิดสามารถหลบเลี่ยงการรับโทษได้ ความล่าช้าในการไขคดีของน้องแตงโมทำให้ประเทศไทยถูกมองว่า เป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาในเรื่องของกระบวนการยุติธรรม และหากไม่สามารถนำตัวคนผิดมาลงโทษได้ประเทศไทย อาจต้องเผชิญกับความอับอายต่อสายตาชาวโลกอย่างแน่นอน แต่ประชาชนจำนวนมากยังคงเชื่อมั่นว่าทีมสืบสวนจะสามารถนำความจริง เพราะนี่คือหนึ่งในคดีสำคัญของประเทศ ที่ต้องได้รับความเป็นธรรม และเป็นกรณีตัวอย่างให้กับสังคมไทย ในการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมในอนาคต การทำงานของคุณอัจฉริยะและอาจารย์ปานเทพในคดีนี้ได้รับเสียงชื่นชมจากประชาชนอย่างล้นหลาม หลายคนที่ติดตามข่าวสารและฟังการวิเคราะห์จากพวกเขาต่างรู้สึกเจ็บปวดและสะเทือนใจ เมื่อได้ทราบถึงความโหดร้ายที่น้องแตงโมต้องเผชิญก่อนเสียชีวิต ความจริงที่ถูกปิดบังมาโดยตลอดเริ่มได้รับการเปิดเผยทีละขั้น ประชาชนที่รักน้องแตงโมและต้องการความยุติธรรมต่างอดกลั้นน้ำตาไม่ไหว ประชาชนจำนวนมากต่างขอบคุณทีมงาน DSI ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อคลี่คลายคดีนี้ และเชื่อว่าความจริงจะถูกเปิดเผยอย่างครบถ้วนการทำงานของพวกเขา เป็นตัวอย่างของความกล้าหาญและความเสียสละที่ควรได้รับการยกย่อง แม้มันจะถูกปกปิดหรือบิดเบือนอย่างไรแต่สุดท้ายแล้วความยุติธรรมจะต้องปรากฏขึ้น การไขคดีของน้องแตงโมจะเป็นตัวอย่างสำคัญให้กับกระบวนการยุติธรรมไทย คนไทยทุกคนหวังให้คดีนี้ได้รับการปิดฉากด้วยความถูกต้อง ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องควรเร่งดำเนินการเพื่อนำตัวคนร้ายมารับโทษตามกฎหมายโดยเร็วที่สุด และหากไม่มีทีมสืบสวนที่ทุ่มเททำงานอย่างหนักคดีนี้อาจกลายเป็นอีกหนึ่งคดีที่ถูกลืมเลือนไปตามลาเวลา ขอให้ความกล้าหาญของทีมสืบสวนทุกท่านได้รับผลบุญแห่งความเสียสละ และขอให้ความยุติธรรมเป็นที่ประจักษ์ในคดีของน้องแตงโมในเร็ววันนี้ ถ้าเด็ดดอกจำปาสะเทือนถึงดาวอังคารคดีนี้อาจเปลี่ยนแปลงกระบวนการยุติธรรมของไทย คดีของน้องแตงโมไม่เพียงแต่เป็นเหตุสะเทือนขวัญ หลายคนมองว่าหากคดีนี้สามารถคลี่คลายได้ โดยที่ความยุติธรรมได้รับการปฏิบัติอย่างแท้จริง มันจะเป็นสัญลักษณ์ของการเรียกคืนความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายที่คนไทยทุกคนรอคอย คนไทยส่วนใหญ่ยังเคารพและให้เกียรติตำรวจที่ทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีตำรวจบางกลุ่มที่ใช้ตำแหน่งในทางที่ผิดเอื้อประโยชน์ ให้กับผู้มีอำนาจทำให้ประชาชนหมดศรัทธา การที่มีเจ้าหน้าที่รัฐบางคนไม่สามารถรักษาความเป็นกลางและทำงานตามหลักนิติธรรมส่งผลให้กฎหมายของไทยอ่อนแอ หากคดีน้องแตงโมสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแปลงในองค์กรตำรวจได้นี่อาจเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของประเทศไทย จนถึงขณะนี้แม้ว่าจะมีการนำเสนอข่าวออกมามากมาย แต่สิ่งที่ยังขาดหายไปคือหลักฐานที่ชัดเจนและเด็ดขาด ประชาชนจึงต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการสอบสวนอย่างตรงไปตรงมา หยุดการแถลงข่าวที่ไม่มีน้ำหนัก และนำเสนอความจริงให้ปรากฏโดยเร็วที่สุด เจ้าหน้าที่ได้รับ ฮับไฟเขียวให้เดินหน้าสืบสวนคดีนี้อย่างเต็มที่ และประชาชนหวังว่าอำนาจที่ได้รับจะถูกใช้เพื่อความเป็นธรรม ใครที่ขัดขวางกระบวนการสืบสวน ต้องถูกจัดการอย่างเด็ดขาด ไม่ให้มีอิทธิพลใดมาแทรกแซงอีก ขอบคุณผู้ที่ยังมีคุณธรรมและกล้าหาญในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม อาจารย์ปานเทพและทีมงานรวมถึงทุกคนที่ช่วยกันผลักดันให้คดีนี้ได้รับการเปิดเผย ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ประชาชนจำนวนมากยังคงสนับสนุนและเป็นกระบอกเสียงให้กับพวกท่าน ขอให้กระบวนการยุติธรรมสามารถนำตัวผู้กระทำผิดมารับโทษได้โดยเร็วที่สุด ไม่มีผู้ใดสามารถปกปิดความจริงได้ตลอดไป คนที่กระทำความผิดและพยายามความจริงย่อมต้องเผชิญกับผลกรรมไม่ช้าก็เร็ว ไม่ว่าพวกเขาจะมีอำนาจมากแค่ไหนก็ตามกฎหมาย ต้องเป็นกฎหมาย ไม่ใช่เครื่องมือที่ใช้เล่นเกมอำนาจ หากคนผิดสามารถหลบหนีการลงโทษไปได้จะเป็นตราบาปของสังคมไทยไปอีกนาน แต่หากกระบวนการยุติธรรมสามารถทำให้คดีนี้เป็นตัวอย่างที่ดี ประชาชนจะได้รับความมั่นใจมากขึ้นว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในการแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถปกครองด้วยหลักนิติธรรม